เทวดาสององค์ กาลครั้งหนึ่งในสวรรค์ มีเทวดาเล็กและเทวดาใหญ่ ทั้งคู่มองลงมาที่โลกมนุษย์ และเทวดาเล็กก็รู้สึกว่า โลกมนุษย์เป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นมาก อยากลงมาเที่ยวที่โลกมนุษย์บ้าง และจะไปเที่ยวอาศัยอยู่ที่ไหนได้บ้าง ท่านมองไปเห็นบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง มีบ้านใหญ่มาก เฉพาะห้องนอนสวยๆ ก็มีถึง 20 ห้อง นี่ยังไม่นับห้องนั่งเล่น ห้องดูหนัง ห้องออกกำลังกาย แถมยังมีสนามที่ใหญ่และสวยงามมากอีกด้วย เทวดาทั้งสองจึงลงมาจากสวรรค์ และแปลงกายเป็นชายชรา เมื่อถึงเวลากลางคืนก็ไปเคาะประตูหน้าบ้านเศรษฐี เพื่อขอพักอาศัยหนึ่งคืน แต่เศรษฐีออกมาหาและบอกว่า ไม่มีห้องพักให้เลย ถ้าจะอยู่ให้ได้ก็มีเพียงห้องใต้ดินเท่านั้น และอาหารก็ไม่ค่อยมีด้วย เมื่อเทวดาทั้งสองเข้าห้องพัก ก็พบว่าห้องนั้นเล็กมาก อยู่ชั้นใต้ดินที่อับชื้น ผนังห้องก็ร้าว และมีตะไคร่น้ำขึ้นเต็มไปหมด เมื่อคนใช้เอาอาหารเข้ามาให้ ก็มีเพียงเศษข้าวและเศษผักเท่านั้น เทวดาเล็กโกรธมาก แต่ในที่สุดก็หลับไป พอตื่นขึ้นมากลางคืน ก็เห็นเทวดาใหญ่กำลังซ่อมผนังที่ร้าวให้บ้านเศรษฐี เทวดาเล็กก็งงว่าทำไมถึงทำดีกับเขา ทั้งๆที่เขาก็ทำไม่ดีกับเรา เทวดาใหญ่ก็ไม่ตอบได้แต่เงียบ วันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เที่ยวเมืองมนุษย์จนเหนื่อย และค่ำคืนนั้น ทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะไปขอพัก ที่บ้านของชายชรายากจนคนหนึ่ง มีเพียงกระท่อมหลังเล็กๆ และวัวหนึ่งตัว พร้อมกองฟางหนึ่งกอง เขามีหมั่นโถวกินเป็นอาหารเย็นเพียงสองลูกเท่านั้น เมื่อมีชายชราแปลกหน้าสองคนมาขออาศัยนอน เจ้าของบ้านจึงบอกว่าได้เลย ขอให้ท่านนอนบนบ้าน แล้วตัวเราจะไปนอนกับวัวที่กองฟางเอง และให้ท่านทั้งสองแบ่งหมั่นโถวกันทานเป็นอาหารเย็นจะได้ไม่หิว คืนนั้นฝนเริ่มตกหนักและในที่สุดฟ้าก็ผ่าลงมา พอตอนเช้า เทวดาเล็กก็พบว่า ฟ้าได้ผ่าวัวเพียงตัวเดียวของชายชราตายเสียแล้ว เมื่อทราบเรื่อง เทวดาเล็กก็โกรธเทวดาใหญ่มากและพูดว่า ชายยากจนคนนี้ดีกับเรานักหนา แต่ท่านก็ได้ปล่อยให้วัวของเขาตายโดยไม่ช่วยอะไร ส่วนเศรษฐีใจดำคนนั้น ท่านกลับไปช่วยซ่อมผนังร้าวให้เขา เทวดาใหญ่ฟังแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร เมื่อทั้งคู่กลับไปถึงสวรรค์แล้ว เทวดาเล็กก็รีบไปศึกษาข้อมูลว่าทำไมเรื่องราวจึงเป็นแบบนี้ ในที่สุดก็ทราบความจริงว่า แท้ที่จริงแล้ว เศรษฐีคนแรกนั้นกำลังจะได้โชคใหญ่ เพราะบรรพบุรุษของเขาที่รวยมาหลายชั่วคน ได้ซ่อนเหรียญทองมากมายมหาศาลไว้ในห้องใต้ดิน แล้วโบกปูนปิดไว้ พอมาถึงรุ่นเขา ปูนที่โบกไว้กำลังจะแตกออกมาแล้ว แต่เมื่อเขาใจร้ายกับคนที่มาขอความช่วยเหลือ เทวดาใหญ่จึงโบกปูนปิดเอาไว้ ส่วนชายคนยากจนนั้นตอนมาเกิด เขาเซ็นสัญญากับสวรรค์ไว้เพียง 60 ปี และในคืนนั้น จริงๆแล้ว ฟ้าต้องผ่าเขาตายไปพร้อมกับวัว แต่เพราะความดีของเขา สวรรค์จึงต่อสัญญาให้อีก 20 ปี เรื่องราวเป็นแบบนี้นี่เอง คล้ายๆกับชีวิตของคนเราอีกจำนวนมาก ที่เมื่อโอกาสเดินทางมาถึงแล้ว ก็ผ่านเลยไป โดยที่เราไม่เคยไม่รู้ตัวเลย เพราะทำตัวไม่ดีพอสำหรับโอกาสนั้นนั่นเอง หลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว ท่านผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องเทวดาสององค์บ้าง แต่สำหรับเราแล้วทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่มีเหตุการณ์ใดบังเอิญ แม้แต่ในเหตุการณ์ร้ายก็มีเหตุการณ์ดีแฝงอยู่ ถ้าเรารู้จักมอง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ